สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาย่างไส้กรอกอิสานกัน มีทั้งไส้กรอกหมู และไส้กรอกเนื้อครับ ไส้กรอกหมูและไส้กรอกเนื้อ ย่างเตาถ่านครับ ย่างเตาถ่าน ไส้กรอกอิสาน ไส้กรอกเนื้อ และก็หมู ไส้กรอกอิสาน จิ้มไว้ ไม่ให้มันแตก หมูสามอัน เนื้อสองอันครับท่านผู้ชม ย่างด้วยเตาถ่าน หอมๆ กันเลย นี่ฟืนครับ และนี่คือถ่าน ย่างกับถ่านจะหอมมาก ไส้กรอกอิสาน ทอดด้วยเตาโบราณครับ ไม่ใช่ทอดปิ้ง <laughs> ครับ เหลือง หอมๆ กันเลยทีเดียว ครับท่านผู้ชม สุกแล้วครับท่านผู้ชม ไส้กรอกอิสานย่างหอมๆ